สวัสดีครับก็มาพบกับ Banklek Channel อีกแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอแบงค์นานมากๆประมาณ เออนั่นแหละมันนานมาก วันนี้เป็นวันที่ดีนะแบงค์จะไปเปลี่ยนน้องคนนี้นะแบงค์จะไปเปลี่ยนจมูกใช่ฟังไม่ผิดแบงค์จะไปเปลี่ยนจมูกนะอยากให้มันดูเออละมุนขึ้น อันนี้มันก็มันก็สวยระดับหนึ่งแหละ แต่ว่าก็ อยากเปลี่ยนนะเนาะแต่ว่าแบงค์ทำที่ Wplus นะที่รามคำแหง สามสิบทับหนึ่งเนาะถ้าจำไม่ผิดนะ ไปเจอกันที่คลินิกดีกว่า ไป แล้วตอนนี้แบงก์ก็อยู่ที่คลินิกแล้ว
คลินิกชัวร์
Wplus clinic ถูกไหม <laughs> ตอนนี้ก็รอคิวเนาะรอเคสต่างๆ เพราะว่าได้เคสสุดท้าย แล้วนี่ก็คือ
คือคือ
คือใคร
คือใครเอา
คือเทเอ้า มึงเท่อย่ากวนตีนเร็วๆเอาคืนไม่เป็น
ไอ จี อยู่ตรงนี้ เอา
เหมือนตั้งหม้อไหม เหมือนตั้งหม้อเนาะ เขาก็ให้มาล้างมือล้างหน้า นี่อัตโนมัติด้วยบอกเลยว่า อัตโนมัติ มันแปลกตรงไหนวะ มันแปลกตรงไหนอ่ะ มันต้องปั๊มกี่ปั๊มวะ ต้องปั๊มกี่ปั๊มอ่ะ กี่ปั๊มสองพูดได้นะ เป็นใบ้เหรอ เป็นใบ้เหรอพูดได้ เพราะเขาให้มาคลีนหน้าให้สะอาดที่สุด เพราะว่าเพื่อที่จะแบบเข้าห้องผ่าตัดมันต้องสะอาดเนาะ อุ้ยแสบตา แป๊บนึงนะแสบตา อุ้ย thank you น่ารักจังเลย น่ารัก
ทิชชู่ต้องเข้าแล้ว
เริ่มตลกแล้ว เริ่มเริ่มตลกแล้ว นี่อันนี้ก็เป็นหน้าสดก็จะมีสิวนิดๆเนาะ แบงก์ก็ได้เป็นมาจมูกมาเนาะทุกคนก็ เดี๋ยวจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวหลังจากที่เสร็จแล้วยังไงจะมาอัปเดตอาการนะคะทุกคน เดี๋ยวไปก่อนนะบ๊ายบาย
Six months later.
ฮัลโหลทุกคนออกจากห้องผ่าตัดแล้วสดๆร้อนๆเลย ก็ถามว่าความเจ็บอะถามว่าเจ็บไหม ก็ถ้าบอกว่าไม่เจ็บมันก็โกหกอะเนาะ <laughs> ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ มันอาจจะน่ากลัวนิดนึงเนาะก็ยัด ก๊อซไว้นะยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ถึงจะเอาออกได้เนาะเพราะว่าเลือดเลือดเยอะมาก เดี๋ยวแบงค์ อัปเดตอาการอีกทีเนาะ ตอนนี้ก็ขอไป พักผ่อนก่อนเนาะ บ๊ายบายทุกคน จะมาอัปเดตอาการวันที่หนึ่งแล้วทุกคนก็จะมี ความช้ำของใต้ตาเนาะแล้วก็ความบวมอยู่นะก็ได้แค่แค่วันเดียวเองเนาะสิ่งที่แบงค์ได้มาก็คือในนี่เลยเป็นยานะตัวนี้ก็จะเป็นยาฆ่าเชื้อนะหนึ่ง แล้วก็ยาลดน้ำมูก เวลามีน้ำมูกเนาะ แล้วก็ เอ่อยาลดบวมตัวนี้ ยาแก้ปวดเวลามีอาการเนาะกินเวลามีอาการนะแต่ว่าแบงก์ก็กิน กินตลอดเลย แล้วก็ยาแก้อักเสบเนาะตัวสุดท้ายนะแล้วก็ เอ่อการประคบของแบงก์ก็ตื่นมาก็ประคบเลยประคบพยายามประคบบ่อยๆมันจะได้ยุบยุบเร็วๆวันที่หนึ่งก็จะประมาณนี้นะก็ยังจะตึงๆอยู่แล้วก็มีความช้ำเดี๋ยวไป ดูวันถัดไปเลยดีกว่าว่าอาการจะเป็นยังไงเนาะอัปเดตวันที่สองนะทุกคนก็จะ <laughs> ใต้ตาก็คือบวมอีกนิดนึงคือตาปิดปิดแล้วอ่ะเนี่ยมันจะว่าจะมีรอยช้ำอยู่ แล้วก็บวมบวมตอนนี้ก็คือไม่ใช่หน้าตัวเองอ่ะ แล้วก็เพิ่งตื่นมาก็เลยประคบเลย ประคบบ่อยๆกินน้ำมะพร้าวบ่อยๆแต่ก็ยังไม่ได้กินเลยน้ำมะพร้าววันที่สองแล้วเดี๋ยววันนี้ออกไปซื้อเนาะ ยังไงก็มาอัปเดตวันที่สองให้ดูนะก็จะประมาณนี้เนาะ บวมอยู่ก็ไม่ได้น่ากลัวเลยนะ อืมก็ปกติพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะบวมมากกว่านี้หรือว่าจะลดลงนะไปเดี๋ยวไปลุ้นกัน บ๊ายบายเดทวันที่สามนะทุกคนตอนนี้ก็เอ่อ เหมือนเหมือนมันบวมขึ้นหรือว่ามันลดลงวะ <laughs> ไม่รู้อะไม่ได้ไม่ค่อยได้สังเกตแล้วก็ใต้ตาเริ่มเหลืองแล้วตรงเนี้ยเริ่มเหลืองแต่ส่วนเนี้ยเริ่มยุบลงแล้วนะดีกว่าเมื่อวาน กับวันแรกอะเนาะอยากถอดเฝือกแล้วเพราะว่าตอนนี้คันมากคันแบบคันยุบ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 อะแต่ว่ามันยังมันถอดไม่ได้อะมันยังถอดไม่ได้หรือก็ วันที่เจ็ดถึงจะมาถอดให้ทุกคนดูนะครับยังไงก็ไปรอดูอัปเดตวันที่เจ็ดเลยดีกว่าว่า น้องเนี่ยจะเป็นยังไงหลังจากที่ถอดเฝือกแล้วนะทุกคนไปเจอกันที่เจ็ดไป อ่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดแล้วที่จะต้องได้เอาเฝือกออกซึ่งมันคันมากแต่ว่าก็พอทนได้นะอันนี้แบงก์ก็แปะอันนี้อยู่แปะเอาน้ำอุ่นเนาะชุบสำลีแล้วก็ แปะบนเฝือกของเราเพื่อที่จะให้มัน ให้มันอ่อนนุ่มขึ้นแล้วก็แกะง่ายขึ้นนะอันนี้แบงก์ก็แปะมาสักพักแล้วแหละเดี๋ยวเรามาเอาออกกันเลย เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ความเหลืองอะไรก็ยังจะอยู่อยู่นะเพราะว่ามันเพิ่งเจ็ดวันเองเนาะ เดี๋ยวจะลองเอาตรงนี้ออก เริ่มกันเลย คันแบบทรมานอะเป็นเรื่องดีงามดีมากที่ได้เอาออกแล้วอยากเอาออกมาเอาออกนี่คือคงเป็นไทยมากอะ เห็นปะมันจะออกทีละอันทีละอันเนาะ โอ้โหแม่ง มันลื่นอะเนี่ย Oh my gosh ออกแล้วแผ่นหนึ่งนะออกแล้ว ดูดิยืดเป็นยางมะตอยเลยคือมันจะไม่คันได้ไงเดี๋ยวดูดิมันแบบมันอับมากๆอะทั้งกาวทั้งอะไรเงี้ย อุ๊ยมันจะดีเลยอ่ะ เอาดีๆ อุ๊ยจะออกแล้วทุกคนเหลือแค่นี้ ตอนนี้ก็คือยังเป็นสิงโตอยู่นะ เอาดี อุ๊ย เสร็จเรียบร้อยนะ อุ๊ยตรงตรงเนี้ยเห็นปะตอนที่ทำเสร็จอะคือมัน มันตรงเนี้ยมันช้ำเป็นสีม่วงเลยนะทุกคนคือตอนนี้มันคือมันหายไปแล้วอะแล้วก็ความเหลืองก็ยังมีอยู่แล้วก็ความบวมนี่ประมาณแบบเอาเต็มที่เลยคือเดือนเดือนหนึ่งนี่คือยุบก็ยังไม่ได้รัดแกนเนาะแต่ว่าก็ยุบไปเยอะแล้วนะ อันนี้ก็สวยอ่ะเอาดีเอาดียังขนาดยังบวมอยู่นะเอาดีๆ เดี๋ยวเจอกันวันตัดไหมดีกว่าเนาะ ไป โอ้ยดี วันที่สิบสี่เนาะของการทำจมูกนะครับถามว่ายุบเร็วไหมยุบเร็วมากๆเลยบางคนเนี่ยเป็นเดือนเลยนะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูทรงจมูกเนาะซ้ายขวาเนี่ย อันไหนซ้ายไหนขวาไม่รู้นะก็จะออกมาประมาณนี้วันนี้แบงค์มีนัดตัดไหมพอดีกับทางคลินิกนะฮะก็ เอ่อความตึงแบงค์ก็ยังตึงๆอยู่เนาะตรงนี้เนาะยังพูดยังแปลกๆอยู่นะครับเพิ่งได้สิบสี่วันเนาะยังไงก็ไปเจอกันที่ที่คลินิกดีกว่าเนาะไปตัดไหมกันดีกว่าป่ะตอนนี้แบงค์ก็อยู่ที่คลินิกแล้วนะคะก็รอคิวตัดไหมเนาะตอนนี้ก็ยังรออยู่เพราะว่าตัดไหมมาแล้วคือโล่งมากตอนนี้อยากตัดแล้วอะเอาดีๆแล้วคนก็ไม่ค่อยเยอะด้วยวันนี้ก็เป็นวันที่ดีนั่นเองฝนตกด้วยนะยังไงก็ไปดูตอนที่ตัดไหมเลยดีกว่าเนาะ
ไลฟ์สไตล์เที่ยวเหรอ
ใช่
เที่ยวกลางคืน
เมา
จมูกมันเลือกไอดูคลินิกสวยนะ
ใช่ไหม จะตัดไหมแล้ว
นะที่ทำหน้าผากกี่วันละของผมอ่ะ
ของแบงค์เหรอ
ใช่
แบงค์เอ่อสิบสี่วันวันนี้
เดี๋ยวก็เข้ารูเหมือนของดัตมิว ทรงแท้ของดัตมิวเลย
อันนี้ไม่ต้องนวดเนาะใช่ไหม
นวดเบาๆเลยนวดเบาๆสวยเนาะ
สะเก็ดเยอะไหม
ไม่ค่อยมีนะ เออ
จมูกสวยมากอะ
อืมเจ็บไหม
พูดได้ปะ
ได้พูดได้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแบงค์เดี๋ยวแบงค์ไปตัดเสียงออกเองใช่ไหม
ไม่พูดได้เลย
อ๋อ อันนี้
ปกติแบบช่องแล้วแต่ฉันน่ะ
ชอบแล้ว
ช่องแล้วแต่ฉัน
เออ
อันนี้ครบสองสัปดาห์ งานแก้จมูก semi open เนาะ
ใช่ใช่
ใช่ ลองไปด้วยตัวเนื้อเยื่อเทียม เย็บอินเทอร์โดม
เย็บทุกอย่าง
แล้วก็ยืดผนังกั้นจมูก ตอนนั้นที่แบงค์แก้เพราะอะไรนะ
มันยาวมันยาวแล้วก็แบบเหมือนมันไหลใช่
งุมปะ มันไหลมันงูงุมเนาะ
ใช่ใช่มันไหลมันงุม
อืม
เออมันไม่สวยอ่ะ
ดูสิ
โอ้ยน้ำตาน้ำตาเล็ดอยู่นะ
<laughs>
บอกแล้วว่าเธออย่าร้องนะ
น้ำตาซึมอยู่นะใช่ไหม
ใช่ซึมอยู่
อืม
แต่ก็ว่าทนทนได้มัน
เจ็บไหมแบงค์
ไม่เจ็บหรอกแต่ว่า
ตอนนั้น <laughs>
ไม่เจ็บนะแต่ว่าน้ำตา
ทำไมเธอดูปลอมจังเลย
น้ำตาไหลเลยใช่ไหม
ไม่ไม่เจ็บไม่มันตื้นตันไงแบบว่าเอาได้ตัดใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออดีใจ
เออจะได้ล้างหน้าได้ตามอัธยาศัยแล้วใช่ไหม
ใช่
จกมาก
เนาะ
ตาบอดมาก
อ๋อ
เฮ้ย
นิดนึงนะ อันเนี้ยเจ็บ
เออนี่เจ็บจริง
อันนี้ใหม่นิดนึง
อันนี้เจ็บจริงพอจันจมูกสวยมาก
ไม่เจ็บเลย
ใช่ไหมไม่เจ็บเลยตาแดงทำไมอะตาแดง
ใช่ ตื้นตัน
อ่ะเรียบร้อย
อันนี้
เรียบร้อยใช่ไหม
เนี่ยเวลาทำ
เรียบร้อย
ทำแบบนี้เนาะ
กล้องเลดี้สว่างกว่านะ
กล้องเลดี้ของน้อง
กล้องเลดี้ใสมาก
แล้วก็แบบนี้เนาะ ทำแบบเนี้ยแต่อย่าเพิ่งไปบิดจมูกนะคะ แค่ลูบขึ้นอย่างเดียวก็พอ อย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ครับก็กลับมาแล้วสำหรับตัดไหมในวันนี้นะวันที่สิบสี่เนาะก็ถามถึงความเจ็บนั้นมันก็เจ็บพอทนได้ก็ feel ถอนขนจมูกมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นจนแบบว่าไม่ไหวแล้วชีวิตนี้ไม่ไหวแล้วมันทนได้นะฮะทุกคนมันไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดเลยแล้วแบงค์จะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ความแตกต่างสำหรับอันเก่ากับอันใหม่เนาะตรงนี้เนาะดูมันแตกต่างกันมากคือแบงค์อธิบายเลยว่าอันเก่ามันดูยาวแล้วก็ดูแข็งไปแล้วตรงนี้มันไม่ค่อย slope เท่าไหร่เนาะปลายจมูกมันก็งุมด้วยมันก็ มันมันดูไม่สวยอะอยากเปลี่ยนด้วยอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัว <laughs> แล้วก็หมอบอกว่ามันลอยมันอันตรายนะถ้าเอาไว้นานๆนี่มันอันตรายก็เลยได้ทำการแก้ไขใหม่เนาะอันนี้คือทรงใหม่นะครับก็ทำให้ตรงนี้มัน slope มากขึ้นแล้วก็ปลายพุ่งมากขึ้นนะแบงค์ได้ทำแบบ semi open เนาะก็คือผ่าสองฝั่งแล้วก็เย็บอินเทอร์โดมนะมันก็เลยได้พุ่งขนาดนี้ตอนนี้มันยังบวมอยู่มันยังไม่ค่อยเห็นรูปเท่าไหร่ถ้าอยากเห็นก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตหนึ่งเดือนนะครับที่หลังจากทำไปแล้วนะครับใครที่อยากให้แบงค์ทำก็สามารถคอมเมนต์บอกแบงค์ได้เลยเนาะคอมเมนต์ตอนนี้เพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าอยากดูจริงๆหรือเปล่านะทุกคนฝากคอมเมนต์ด้วยนะเดี๋ยวแบงค์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แบงค์ด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย รอดูอัปเดต